คำนำหน้าชื่อ กลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงข้ามเพศ อันนำมาซึ่งการยอมรับสิทธิ หน้าที่ การงาน ความคงอยู่มีตัวตนของพวกเขา มาเข้าใจความหมายของผู้หญิงข้ามเพศ เรื่องคำนำหน้าชื่อของพวกเธอ จะลงเอยอย่างไร พบกับยลดาเกรอกล้องสวนยศ ตรีชดาเพชรรัตน์ อาลิสาพันธุศักดิ์ ดร.มาตาลักษณ์อรุ่งโรจน์และดร.เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
สวัสดีครับทั้งสี่ท่านครับ ผมมีวิทยากรวันนี้ถึง4คน ตกลงวิทยากรวันนี้ของผม ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่ทั้ง4ท่านเนี่ยนะครับ
อาจารย์ยังสงสัยอยู่เหรอคะ
ก็อยากจะถามคุณนกก่อนเลย
ค่ะ
ว่า คุณนกคิดว่าคุณนกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
นกไม่ต้องคิดอะค่ะเพราะว่านกเป็นเลยค่ะนกเป็นผู้หญิงแน่นอนค่ะ100%ค่ะ
100%
ใช่ค่ะ
ผมขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ถ้าให้โชว์บัตรประชาชนเนี่ยต้อง ค่อนข้างที่จะลำบากใจนะคะอาจารย์คะ แต่ว่า ก็คงต้องโชว์ค่ะ
นายยลดาเกิดกล้องสวนยศ
ค่ะจริงๆแล้วการที่คนเรามนุษย์คนเราสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็คงต้องมองที่ตัวตนเขาใช่ไหมคะอาจารย์คงจะไม่ได้ไปมองที่บัตรประชาชนหรือว่าไปมองที่แก้วน้ำแล้วบอกว่าคนอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของแก้วน้ำเนี่ยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะบอกว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ต้องมองที่ตัวตนของคนคนนั้นจริงๆซึ่งณเวลานี้ตัวตนของคนคนนั้นกำลังบอกว่าเป็นผู้หญิง
ครับ
100%ค่ะ
น้องปอยคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
หนูเป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะ
ขอบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
บัตรประชาชน คุณบอกว่าคุณ ชื่อนายตีชดามาลายาพรทำไมถึงคุณให้ผมเชื่อได้ไงคุณเป็นผู้หญิง
คือดูจากภายนอกก็คือในบัตรประชาชนหนูเป็นผู้ชายก็จริงแต่ถามว่าหนูเป็นผู้ชายหรือเปล่า เป็นผู้ชายก็ไม่ใช่อะค่ะหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูเป็นผู้ชายถามว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่ายอมรับว่าคิดว่าโดยเป็นผู้หญิงจริงๆแต่ถามว่ากลัวที่จะสังคมจะว่าเราไหมกลัวค่ะกลัวเขาจะมองบอกว่ามาพูดว่าเป็นผู้หญิงทำไมในเมื่อคุณไม่ได้เป็น คือใจอะอยากเป็นค่ะอยากจะเป็นจริงๆแต่ก็กลัวค่ะคือหนูก็ไม่กล้าพูดเต็มปากว่าหนูเป็นผู้หญิงจริงๆและหนูก็ไม่กล้าพูดว่าหนูจะเป็นแบบเป็นตุ๊ดเป็นแป๋ว
อาจารย์อ้างอิงถึงบัตรประชาชนทางการรับรองนกก็จะอ้างอิงทางหมอค่ะ
อืม
เพราะทุกวันนี้หมอมีกฎข้อบังคับออกมาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กำลังจะมีใบ certificate สำหรับคนที่แปลงเพศเปลี่ยนเพศเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะคะว่าเขาผู้นั้นคือผู้หญิงคนหนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่า บัตรประชาชนเนี่ยเป็นทางการนะคะ คำรับรองจากหมอก็จากทางการเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากหมอบอกว่าเราคือผู้หญิงคนหนึ่งและควรที่จะได้รับสิทธิ
เออ
ตามแบบฉบับของผู้หญิงคนหนึ่งนกใช้อย่างนี้อ้างได้ไหมคะ
คุณอธิสาว่าไง คุณเองเนี่ยก็ทำงานแล้วก็มี คนที่ทำงานด้วยกับคุณเป็นคนที่แปลงเพศแล้วก็เป็นนายอยู่เยอะคุณฟังแล้วเนี่ยคุณเห็นว่าสองคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชาย
มองเป็นผู้หญิงค่ะ เพราะว่าในการที่เราจะเรียก เขาในฐานะถ้าสมมติเราบอกว่าใครที่นั่งอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะคะบอกว่าให้ไปหาคนที่เป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่บอกเขาว่าให้ไปนั่งไปหาคนที่เป็นผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนั้น ทุกคนก็จะ
คือถ้าเห็นสองคนที่นั่งอยู่
ค่ะแล้วบอกว่าให้ไปหาสองคนนี้
จะบอกว่า ไปหาผู้หญิงสองคนนี้
ค่ะก็จะ
จะไม่บอกว่าไปหาผู้ชายสองคนนี้
ใช่ค่ะเพราะว่า ก็มันจะ identify ได้ทันทีว่าคุณต้องไปหาสองคนที่เป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ไปหาผู้ชายเพราะฉะนั้นมันจะไม่ผิด
ตกลงคุณจ๋าไม่สนใจบัตรประชาชน
มองเรื่องบัตรประชาชนเป็นเรื่องรองค่ะแต่มองเรื่องของว่า
อืม
คนรูปลักษณ์ที่เขาพยายามที่จะเป็นหรือว่าความที่ เขาแสดงตัวตนออกมาเป็นผู้หญิงนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าแล้วก็คงจะไม่บอกว่าให้ไปหา สาวประเภทสองสองคนนั้นอะไรเงี้ยคงจะไม่ใช้คำนั้นด้วย
อืม
กำลังอยากจะพูดเลยว่าตอนนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยดิฉันเองแวบแรกที่ทราบว่าผู้ร่วมรายการเป็นใครแล้วเราเคยเห็นผ่านจอเนี่ยดิฉันก็เกิดคำถามแรกขึ้นมาเหมือนกันว่าเอ๊ะวันนี้เราจะสนทนามีแต่ผู้หญิงหมดเหรอ
อืม
มีพิธีกรเป็นผู้ชายคนเดียวงั้นหรือแวบแรกที่คิดนะคะแต่ทีนี้มันคือความเข้าใจของเราคือการยอมรับของเราที่เรายอมรับสิ่งที่ปรากฏ
อืม
มากกว่าสิ่งที่มันเป็นเอกสาร แต่ในฐานะนักกฎหมายเราต้องคิดกันนิดนึงว่า อาจารย์เชื่อว่าเรามากันวันนี้เพราะว่าไอ้เอกสารนี่แหละทำให้เราไม่สบายใจ
อืม
ค่ะ
มันคงไม่ใช่หนทางที่ดีถ้าเราจะเอาคุณหมอ มาทะเลาะกับ
เอกสาร
ฝ่าย
อือฮึ
ที่ต้องผลิตทำเอกสารแต่มันน่าจะมีหนทางที่ดีกว่านั้นไหมที่เราจะทำให้ทุกอย่างมันประสานกันได้แล้วก็จบอย่างแฮปปี้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อืม
เรากำลังพยายามจะพูดถึงคำนำหน้าที่มันเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์หรือตราประทับที่ทำให้คนต้องสงสัยตามองเราทุกครั้งหรืออย่างคุณปอยอาจจะเข้าไปเยี่ยมใครในหมู่บ้านแห่งหนึ่งพอยื่นบัตรประชาชนให้รปภ.รปภ.ถึงกับอ้าปากค้าง
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความงงว่าคุณกำลังเอาบัตรประชาชนของใครให้ผม
ใช่ค่ะ เพิ่งเมื่อวานเลยค่ะปอยก็ไปคอนโดเพื่อนนะคะก็ต้องแลกบัตรก่อนเข้าจอดรถใช่ไหมคะ
อืม
พอปอยมองทางกระจกหลังรปภก็บัตรประชาชนเราไปให้เพื่อนๆเขาดูเต็มหมดเลยซึ่งหนูก็ไปแจ้งกับนิติบุคคลว่าทำอย่างนี้ไม่ดีนะหนูอายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
ซึ่งก็ รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะคะ
แต่ถ้าผมจะบอกว่า ไอ้บัตรประจำตัวประชาชนก็ไม่ผิดไม่ใช่เหรอ เพราะ เขาทำตามที่เวลาคุณเกิดมา
ค่ะ
เมื่อคุณมีจูเขาก็ใส่ว่านาย
ค่ะ
ตกลงมันก็ จะว่าเขาผิดทีเดียวก็ไม่ใช่
มันไม่ผิดค่ะ
เพราะ
อืม
เหมือนที่อาจารย์
อย่างประเด็นที่อาจารย์ถามว่าผิดหรือเปล่าเนี่ยนะคะเราต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าไอ้คำนำหน้าเนี่ยมันเกิดมาเพื่ออะไร
อืม
เพราะแต่เริ่มเดิมทีเราก็ไม่เคยมีเรามาเริ่มกันในสมัยรัชกาลที่4นะคะมาเปลี่ยนอีกทีก็รัชกาลที่6แล้วแต่เดิมเนี่ยไอ้การมีคำนำหน้าก็ไม่ใช่มีเฉพาะนางสาวเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
เรามีถึงขนาดว่าเราแบ่งเพศไม่พอเรายังแบ่งชนชั้นด้วย
ค่ะ
อืม
ไออีเนี่ยก็ให้ใช้เรียกเฉพาะทาส
อืม
ถ้าสูงกว่านั้นผู้ชายก็จะเรียกอีกอย่างผู้หญิงก็จะเรียกอีกอย่าง
อืม
อาจจะเป็นอำแดงอาจจะเป็นอะไรต่างๆซึ่ง ที่มาของคำนำหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ระบุเพศอย่างเดียวนะคะมันบอกถึงตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์รวมไปถึงชนชั้นด้วย
ค่ะ
อาจารย์จะบอกหรือเปล่าว่าไอ้คำนำหน้าเนี่ยที่มันเคยมีมาในอดีตมันก็พัฒนา
ค่ะ
ถูกต้อง
แล้วมันก็เปลี่ยนไป
ถูกต้องค่ะมันเปลี่ยนไปตามสังคมตามสภาพของวัฒนธรรมประเพณีจารีตรวมไปถึงกระแส ของความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เราปรับเปลี่ยนกฎหมายได้เพราะสังคมเปลี่ยน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสังคมกับกฎหมายมันผูกพันที่ใดมีสังคมที่นั่นมีกฎหมายน้องปอยเป็นนักเรียนกฎหมาย
อืม
ใช่ค่ะ
ท่องมาอยู่ตลอดเวลาแต่รู้ไหมความหมายของมันก็คือว่า กฎหมายของประเทศใดก็เหมาะกับประเทศนั้น
อืม
กฎหมายของสังคมใดก็เหมาะกับสังคมนั้นและกฎหมายก็ไม่ได้ผูกแต่สังคมอย่างเดียวนะคะมันผูกตามธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
กฎหมายต้องสอดคล้องกับธรรมชาติและจริงๆตอนนี้ เรื่องเหล่านี้มันมีมาตั้งนานแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรายอมรับแล้วตอนนี้แล้วกฎหมายล่ะทำไมถึงจะปฏิเสธสิ่งเหล่านี้
คือปอยเคยเรียน ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ปัญหามันมีอย่างนี้อาจารย์บอกว่ากฎหมายควรจะต้องสอดคล้องกับความเป็นจริง แต่คำถามผมคืออะไรคือความเป็นจริงผมเห็นสองท่านนี้ ท่านผ่าตัดแปลงเพศ แล้วก็เมื่อกี้นี้ คุณนกบอกว่า
ค่ะ
ไปลองไปถามจิตแพทย์หรือไปถามแพทย์ดูสิ
ค่ะ